รองนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พบปะพูดคุยกับประชาชน ในงานตลาดนัดแก้หนี้ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีมูลหนี้รวมกว่า 42 ล้านบาท ที่หอประชุมอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เดินทางมาพบปะและให้กำลังใจพี่น้องประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาหนี้นอกระบบในพื้นที่อำเภอปากช่อง ตามโครงการตลาดนัดแก้หนี้จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้านให้การต้อนรับ และรับมอบแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งอำเภอปากช่องมีผู้ลงทะเบียนหนี้นอกระบบแบ่งเป็นลูกหนี้จำนวน 341 ราย เจ้าหนี้จำนวน 202 ราย มูลหนี้รวม 42,755,690 บาท สามารถนำลูกหนี้และก็เจ้าหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยแล้วจำนวน 74 ราย คิดเป็น 21.70% โดยการจัดตลาดนัดแก้หนี้ในครั้งนี้ ได้ทำการนัดหมายลูกหนี้และก็เจ้าหนี้มาเจรจาไกล่เกลี่ยจำนวน 24 คู่ และประชาสัมพันธ์ให้ลูกหนี้และเจ้าหนี้ที่มีความประสงค์ จะลงทะเบียนหนี้นอกระบบ ได้เดินทางมาลงทะเบียนไกล่เกลี่ย หรือปรึกษาขอคำแนะนำในครั้งนี้ด้วยครับ
สำหรับจังหวัดนครราชสีมานะคะ มีผู้ลงทะเบียนหนี้นอกระบบ โดยแบ่งเป็นลูกหนี้ 4,796 ราย เจ้าหนี้ 3,689 ราย มูลหนี้รวมกว่า 403 ล้านบาทค่ะ ขณะนี้นะคะสามารถนำลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยได้ 2,192 ราย ไกล่เกลี่ยสำเร็จแล้ว 739 รายค่ะ โดยมี 2 อำเภอนะคะที่สามารถดำเนินการนำลูกหนี้และเจ้าหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยได้ครบ 100% เลย นั่นก็คืออำเภอบัวใหญ่และอำเภอแก้งสนามนางค่ะ
ครับ
โดยในภาพรวมของทั้งจังหวัดนะคะ สามารถนำลูกหนี้และเจ้าหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยได้ 45.70% ของจำนวนลูกหนี้ที่ลงทะเบียนไว้ค่ะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยนะคะ
ครับ คืออีก 3% ก็คือ 50% แล้ว ครึ่งๆแล้ว
ใช่ค่ะ ในระยะเวลาที่มีการคลิกออฟแก้ปัญหาหนี้ไม่นาน
ครับ
แต่โคราชเนี่ยไกล่เกลี่ยได้เกือบ 50% ของจำนวนมูลหนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ
ครับ